เบิ่งทีละนี่แบบสวยเลย น่ากินไหม เนี่ยผักออร์แกนิกปลอดสาร ดูสิดูสิ ดูสิ ดูสิใส่ปุ๋ยกิฟฟารีนนี้เขียวชอุ่ม สวย สวยสวยสวย นี่อีกล็อกหนึ่ง นี่ล็อกที่สอง สวยไหม สวยไหมผักออร์แกนิกเนี่ยปลอดสาร ไม่มีสารเลย ใครอยากได้ต้องการก็ สั่งได้นะคะ กำลังปลูกกำลังทำ พี่น้องอยากจะรับประทาน ผักปลอดสาร สำหรับที่นี่นะคะ ที่นี่ค่ะที่ บ้านของน้องตั๊กค่ะ ไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ กำลังสวยงามเลยค่ะ ใครต้องการก็อยากจะได้ ก็สั่งได้นะคะมีสองสีสามสีค่ะ ผักออร์แกนิกค่ะ นี่กำลังจะขยายไปอีกค่ะ กำลังจะขยายไปอีกนะคะ กำลัง ขยายอีกค่ะ พี่น้องต้องการ สั่งได้นะคะส่งในภายในจังหวัดค่ะ ขอบคุณค่ะ
Dance now, if you want me. Let's start. There's nobody here. Look at how we are. Don't you think we are so perfect pair in every